สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องของคำพูดเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยน หรือใช้คำว่าคำพูดที่ทรงอิทธิพลในความรู้สึกของคนฟังแล้วก็ในความรู้สึกของคนพูด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเอาคำพูดที่เราอาจจะเป็นคนที่เคยใช้คำนี้บ่อยๆ ครูอยากให้เราลองเปลี่ยนคำดูนะคะว่าลองใช้อีกคำคำหนึ่งมันจะให้ความรู้สึกของผู้ฟังที่ดีขึ้น มันจะให้ความรู้สึกที่เวลาพูดออกไปแล้วเรากลายเป็นคนที่มี positive ในด้านความคิดนะคะ ด้วยการใช้คำพูดในการสื่อสารออกไป หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าคำพูดเนาะหรือสำนวนสำนวนเกี่ยวกับคำพูดที่เราจะเคยได้ยินที่เขาใช้คำว่า คำ เอ่อคำพูดหรือลิ้นเนาะหรือลิ้น เปรียบเสมือนอาวุธที่ทำร้ายผู้คนโดยไม่ทิ้งรอยแผลไว้นั่นเองนะคะครูคิดว่าหลายคนคง ได้ยินคำนี้แล้วก็เข้าใจความหมายของมัน คำว่าลิ้นเนาะลิ้นมันจะเป็นอวัยวะที่ไม่มีกระดูกนะคะมันสามารถ สร้างโอชารสที่ดีเลิศแล้วก็ที่เลวได้ในความหมายนี้ก็คือ คำพูดนั่นเองค่ะคำพูดสามารถพูดให้เรา ดีเลิศหรือไปในทางที่ดีได้กับคำพูดที่ทำให้เราไปในทางที่ร้ายได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเอาตัวอย่างวันนี้มีแค่สาม สามประโยคนะคะอันนี้มาแชร์แบ่งปันทุกคนนะว่าถ้าเราใช้คำเหล่านี้อยู่ลองเปลี่ยนดูนะคะ มาดูคำแรกหรือประโยคแรก ในเรื่องของการชวนไม่ว่าจะเป็นคนรักคนที่บ้านหรือเพื่อนร่วมงานไปทานข้าวนะคะไปทานข้าวอันนี้หลายคนอาจจะเป็นหลายคนอาจจะไม่เป็นนะคะเป็นในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนที่อ่อนไหวกับคำพูดในการชวนลักษณะนี้นั่นเองเพราะบางคนฟังแล้วก็เฉยๆเนาะบางคนฟังแล้วแบบต้องชะงัก คิดก่อนว่าเจตนาที่เขาชวนน่ะคือเขาอยากให้เราตอบใช่หรือไม่ใช่นั่นเองเนาะประโยคที่จะบอกก็คืออย่างเช่นคำว่าเดี๋ยวกลางวันนี้ หรือ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหม ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหมคนที่ไม่คิดอะไรก็จะ สะดวกก็ไปไม่สะดวกก็ไม่ไปแต่คนที่คิดเยอะเขาก็จะว่าเอ๊ะคำว่าไปกินข้าวด้วยกันไหมเนี่ย ในประโยคคำคำบอกคำกล่าวเนี่ยมันให้ทางเลือกสองทางก็คือเขาตั้งใจชวนเราจริงๆหรือเปล่าหรือสองมันเป็นแค่มารยาทมันเป็นแค่มารยาทที่เขาชวนเราเฉยๆในใจเขาอาจจะไม่อยากให้เราไปก็ได้เห็นไหมคะ ขนาดประโยคธรรมดาเนาะเย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมคนตอบเขาเกิดภาพว่าในคำถามเนี่ย ความรู้สึกคือมันเกิดสองทางเลือก อาจจะตอบว่าขอคิดดูก่อนนะหรือเอ่อ ไม่ไปดีกว่าเหมือนไม่ได้ตั้งใจชวนเห็นไหมคะมันเกิดความรู้สึกแบบนี้กับผู้ฟังแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนคำถามนะคะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนประโยคนี้เป็นว่า อ่าเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านกอไก่เนาะเวลาทุ่มครึ่ง เห็นไหมคะประโยคเปลี่ยนไปนะแต่ในความรู้สึกก็คือ อ่าประเด็นของประโยคก็คือเราตั้งใจอยากจะชวนคนคนนี้ไปทานข้าวเย็นด้วยกันแต่ว่าสองประโยคมันต่างกันในความรู้สึกคนฟังประโยคที่สองที่บอกว่าไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านกอไก่นะเวลาทุ่มครึ่งเขาจะเหลือทางเลือกแค่ทางเดียวว่าที่เขาชวนก็คือเขาอยากให้เราตอบตกลงไปกินข้าวเพราะว่า ในประโยคคำที่เขาชวนก็คือเราไปกินข้าวด้วยกันนะ มันเหมือนคำถามที่เป็นแบบมัดมือชกเนาะเหมือนบอกว่าเขาอ่ะอยากให้เราไปตั้งใจชวนเรานะเวลานี้ที่ร้านนี้เนาะอยากให้ไปกินด้วยกันเนี่ยในประโยคคำถามเนี่ยเราจะเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความจริงใจที่เขาอยากให้เราตอบตกลงในการไปกินข้าวด้วยกันเย็นนี้ เห็นไหมคะ คำบางคำเวลาเราใช้ ใช้คำว่ามันเปลี่ยนเลยเนาะพอเราเราเปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยน ประโยคนิดนึงเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกหรือว่าคำตอบของผู้ฟังเปลี่ยนไปแล้วก็ให้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ลองดูนะคะถ้าเราอยากจะชวนใครสักคนไปทานข้าวเย็นด้วยหรือ มื้อข้าวกลางวันหรือมื้อไหนก็ตามแต่เราลองใช้ประโยคว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะเนี่ยคนฟังจะรู้สึกว่า เขาเหมือน ให้เราตอบตกลงน่ะเหมือนบอกเราว่าเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันเหมือนเราได้นัดกันแล้วความรู้สึกแบบนี้ค่ะเหมือนเราได้นัดกันแล้วเพราะฉะนั้นพอเราฟังประโยคนี้เราจะรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนเขาอยากให้เราตอบตกลงเลยนะ เออเหมือนเราได้ตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไปนัดกันไปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะมันจะให้ความรู้สึกผู้ฟังว่าเหมือนปฏิเสธไม่ลงอ่ะเอาตกลงไปกินข้าวด้วยกันก็โอเคอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นประโยคที่สองนะคะประโยคที่สอง อันนี้ หลายคนอาจจะเคยพูดหรือหลายคนอาจจะเคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ ด้วยเรื่องของการห่อข้าวมาทานที่ทำงานนะคะที่ออฟฟิศเนาะ ห่อข้าวกลางวันหรือจะเป็นข้าวตอนเช้าก็ตามแต่แต่ทีนี้เราอาจจะเจอคำถามที่เป็นลักษณะการพูดแซวการพูด ประโยคคำถามที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติหรือ ให้ความรู้สึกของผู้ฟังรู้สึกเหมือนเขาดูถูกเราหรือเขา ไม่ให้เกียรติเรานะคะเรื่องของการห่อข้าวเราอาจจะเจอคำถามที่เพื่อนเราถามว่า อุ๊ยวันนี้ มีห่อข้าวมาด้วย <laughs> ช่วงเนี้ยเป็นช่วง ก่อนเงินเดือนจะออกประมาณว่าช่วงสิ้นเดือนอืมช่วงนี้ห่อข้าวมาเพราะว่ามัน ช่วงเป็นช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือบางคนอาจจะได้ยินคำถามที่บอกว่า วันนี้ห่อข้าวมารอช่วงเงินเดือนออกเหรออย่างเงี้ยค่ะหรือบางคำถามบอกว่าเอ้ย ทำไมได้ห่อข้าวมากินล่ะ เออเพิ่งจะกลางเดือนเองนะหรือเงินเดือนเพิ่งจะออกเองนะทำไมห่อข้าวกลางวันมากินแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราจะได้ยินคำถามแบบนี้หรือเราอาจจะเคยเห็นคนอื่นถามแล้วเราเคยถามคำถามแบบนี้กับเขาครูบอกเลยว่าคำถามเหล่านี้บางครั้งมันอ่อนไหวกับผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้น ครูจะให้ประโยคที่ลองเปลี่ยนคำถามแบบนี้ดูนะคะแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นมันฟังแล้วมันดูดีขึ้นแล้วผู้ฟังเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราพูดไม่ให้เกียรติเขาหรือพูดเป็นการดูถูกเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะบอกเลยเนาะ คำนี้ เวลาเราเจอเพื่อนที่ทำงานหรือเจอใครก็ตามนะคะห่อข้าวกลางวันมาด้วย มาที่ทำงานหรือไปในสถานที่ต่างๆเป็นการเอากระติบไม่ใช่กระติบข้าวใช่ไหม เป็นห่อข้าวพกมาด้วยนะคะเราควรจะถามคำถามแบบนี้พอเราเห็นเขาถือมาปั๊บเราก็จะถามว่าอุ้ยแสดงว่าคนที่ทำห่อข้าวนี้มาให้ต้องรักแล้วก็ ใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงเรามากๆกลัวว่ากลัวว่าเราจะมาทานข้าวที่นี่แล้วอาหารไม่ถูกปากเขาเลยทำข้าวกล่องมาให้ทำอาหารมาให้ดีจังเลยเนาะเห็นไหมคะเนี่ย มันจะเป็นคำถามที่มันเปลี่ยนอารมณ์ผู้ฟังบางทีเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเนาะสถานการณ์ที่แบบว่ารอเงินออกวันเนี้ย มีเงินไม่พอซื้อข้าวเลยต้องห่อมาจากที่บ้านแต่ว่า ในความรู้สึกการห่อข้าวคนส่วนใหญ่ก็จะมองในแง่ลบอยู่แล้วแต่ถ้ามีคนอื่นถามหรือว่าทักเราแบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยการห่อข้าวมาที่ทำงานหรือมาออฟฟิศมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้อง ปกปิดหรือไม่กล้าโชว์ก็ได้นะคะเห็นไหมคะพอเราพูดอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยครั้งหน้าก็ห่อมาก็โอเคเนาะเออเราก็พูดไปว่า คนห่อข้าวมาคนที่ห่อข้าวให้เขาอ่ะแสดงว่าต้องรักแล้วก็ใส่ใจเขามาหรือบางครั้งเราอาจจะใช้คำพูดที่บอกว่า อุ้ยดีจังเลยเนาะมีคนเป็นห่วงห่อข้าวอยากมีคนห่อข้าวมาให้กินที่ทำงานบ้างจังเลยอย่างเงี้ยค่ะคนฟังจะรู้สึกว่า เราอ่ะ ใช้คำพูดที่ดีจังเลยแม้เขาอาจจะ อาจจะไม่เชื่อเราสนิทก็ได้ว่าคำที่เราพูดไปอ่ะ อาจจะแฝงนัยยะอะไรก็ตามแต่แต่อย่างน้อยคำที่เขาได้ยินที่เราพูดมันก็ให้ความรู้สึกที่ว่าการที่เขาห่อข้าวมากินมาที่ทำงานเนี่ย มันก็มีคนมองในแง่ดีอยู่นะ มันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องน่าอายเห็นไหมคะบางคำถามมันเป็นการให้กำลังใจทางอ้อมให้คนที่เขาทำสิ่งเหล่านั้นเพราะถ้าเขาเจอแต่เพื่อนร่วมงานที่บอกว่าทำไมห่อข้าวมากินล่ะเงินเดือนเพิ่งออกเองหรือว่าอะไรเพิ่งจะกลางเดือนเองเนี่ยห่อข้าวมากินแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะครั้งต่อไปการห่อข้าวของคนคนนั้นก็จะเป็นลักษณะของการแอบห่อมาหรือว่าห่อมาไม่ให้ใครรู้ห่อมาแล้วต้องแอบไปกินที่อื่นไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยทั้งที่ถ้าถามครูนะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรือเรื่องเสียหายด้วยซ้ำแต่ว่าพอเจอคำพูดคนอื่นพูดบ่อยๆว่าเรื่องที่เราทำ มันเป็นเรื่อง น่าอายใช่ไหมคะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นดูถูกเราได้อย่างเงี้ยค่ะการห่อข้าวนั้นก็จะกลายเป็นกิจกรรมที่ใช้คำว่าไม่อยากจะทำแล้วทั้งๆที่ถามครูเนาะคนที่ห่อข้าวมาถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะเพราะว่าหนึ่ง ลดของการใช้จานชาม เนาะเพราะว่าเราห่อมาเองอะเอามาเองแล้วก็เอากลับเองไม่เปลืองน้ำยาล้างจานที่ทำงานที่สำคัญนะคะถ้าเป็นพวก ถ้วยชามที่ต้องกินแล้วทิ้งก็คือคุณเป็นคนที่ช่วยลดมลภาวะเห็นไหมคะเป็นเรื่องน่ารักเพราะฉะนั้นหลายๆที่เขาถึงรณรงค์เรื่องของการห่อข้าวมาทานที่ทำงานหรือว่าเรามีถ้วยชามที่เป็นของส่วนตัวเวลาไปซื้อใช่ไหมคะอย่างของครูเนาะมีโรงอาหารถ้าเรามีถ้วยชามส่วนตัวไปซื้อที่โรงอาหารโรงอาหารเขาลดราคาให้เราสองบาทนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยช่วยประหยัดทรัพยากร เพราะว่าของเราห่อมาเองเราล้างใช่ไหมคะแล้วก็เอากลับบ้านลดขยะถ้าเป็นขยะที่มันต้องใช้แล้วทิ้งในครั้งเดียวอย่างเงี้ยก็เป็นการลดจำนวนของการใช้วัสดุเหล่านั้นลงไปอย่างมากเลยแล้วก็เรื่องของแก้วน้ำเนาะหลายๆที่รณรงค์แล้วแก้วน้ำ ถ้ามีแก้วน้ำพกมาเป็นของตัวเองนะคะเป็นกระป๋องน้ำขวดน้ำของเราเองก็คือ ลดการใช้แก้วน้ำพลาสติก ใช่ไหมคะ ลดขยะ ที่ทั้งรีไซเคิลได้รีไซเคิลไม่ได้เกี่ยวกับแก้วใช่ไหมคะอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าคำว่าปัจจุบันก็มีคนรณรงค์อย่างนี้เยอะมากหมายถึงว่าเราต้องขอบคุณคนที่เขามีถ้วยชามหรือ อุปกรณ์ส่วนตัวแบบนี้มาในสถานที่ส่วนรวมนะคะครูถือว่าเขาเป็นคนที่ รักโลกอะรักรักโลกใบนี้ ช่วยกันรณรงค์เนาะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ดีแต่ว่าส่วนหนึ่งคำพูดของเราเองก็ควรจะเป็นคำพูดที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆเหล่านี้ด้วยเห็นคนห่อข้าวมาเราก็ต้องพูดบอกเขาว่า ดีจังเลยเนาะมีคนห่อข้าวมาให้หรือว่า ดีจังเลยเนาะมีข้าวห่อก็แสดงว่าคนที่ห่อให้อ่ะเขารักเราก็ใส่ใจเราเนี่ยเขาถึงห่อข้าวมาให้เรากินเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพห่วงเรื่องอาหารการกินที่อาจจะมีสารที่ก่อภูมิแพ้ให้เราได้เห็นไหมคะอุ้ยเราอยากมีคนห่อข้าวให้แบบนี้จังเลยอุ้ยอยากมีห่อข้าวเป็นของตัวเองแบบนี้บ้างจังเลยอย่างเงี้ยค่ะคำพูดที่เราเปลี่ยนแบบนี้มันจะทำให้คนฟังรู้สึกมีกำลังใจ ครั้งหน้าเขาอาจจะทำห่อข้าวมาเผื่อเราก็ได้ว่าเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเขาทำมาเผื่อนะคุณอยากทานอะไรบอกได้เห็นไหมคะมันเกิดมิตรภาพดีๆเราก็ได้เพื่อนทานข้าวเพิ่มอีกหนึ่งคนดีไม่ดีเราอาจจะใช้คำว่ามองเป็นช่องทางทำธุรกิจได้อย่างเช่นตอนเช้าเราไม่ค่อยได้ทานข้าวแต่เพื่อนคนเนี้ยเขาทำข้าวห่อทุกวันแล้วก็มีเวลาเยอะด้วยเราอาจจะขอผูกปิ่นโตกับเขาในราคาประหยัดหรือมีเพื่อนอีกคนนึงที่เขาไม่ค่อยมีเวลาได้ทานข้าวเช้าแต่ อยากทานข้าวเช้าเห็นไหมคะเราก็สามารถให้เพื่อนคนนี้ทำมาเพิ่มกับจำนวนเพื่อนคนอื่นแล้วใช้คำว่าสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ในเรื่องของผูกอาหารปิ่นโตตอนเช้าอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นเนาะเพียงเพราะคำพูดที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของคำพูดคำพูดที่ไม่ดีก็จะก่อเกิดมิตรภาพที่ไม่ดีอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่คำพูดที่ดีมันก็อย่างน้อยมิตรภาพอาจจะยังไม่เกิดแต่สิ่งที่เกิดก็คือมันเกิดความรู้สึกดีๆตั้งแต่คำพูดที่เราเปลี่ยนมันให้มันเป็นคำพูดในเชิงบวกคำพูดในเชิงให้กำลังใจคำพูดที่เชิงสร้างสรรค์แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นคำพูดที่สามสุดท้ายอันเนี้ย คุณผู้หญิงน่าจะเจอบ่อยหรือบางครั้งเราอาจจะเคยใช้กับคนในครอบครัวคนใกล้ตัวคนที่เรา คนเรารักคนเราชอบใช่ไหมคะคำนี้ <laughs> ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้ยินคำนี้กันบ่อยมากกับคนอื่นนะคะกับคนอื่นเช่นคำว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกเป็นคุณสามีเป็นคุณภรรยาที่เราต้องออกไปไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วเผอิญว่า คนใกล้ตัวเราเนี่ยเขาแต่งตัวแบบไม่เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะด้วยเขาอาจจะไม่รู้อาจจะด้วยวัยเขาอายุยังน้อยเลยแบบอยากแต่งตัวสบายๆแต่เผอิญสถานที่ไปมันอาจจะ ไม่เหมาะกับชุดที่ คนที่ไปกับเราเขาแต่งไปแต่ทีนี้ ถ้าเราจะพูดว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ชุดนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาไม่โอเคเลยไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยค่ะคนฟังเขาจะรู้สึกว่า เขาผิดอะไรอ่ะเออเขาก็ว่าเขาก็แต่งตัวโอแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะพอเราไปสั่งอย่างเงี้ยเขาจะแอนตี้ความรู้สึกแรกก็คือถูกต่อว่า ถูก ทำลาย ความรู้สึก แล้วคนฟังจะรู้สึกแอนตี้ทันทีไม่เปลี่ยน ถ้าไม่ชอบงั้นก็ไม่ไป พอไม่ไปใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่ตามมาก็จะเกิดการทะเลาะกันว่าทำไมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทำไมไม่เห็นจะเข้าใจแต่อย่างนี้ไม่ได้เหรอปกติก็แต่งแบบนี้เห็นไหมคะต่างคนต่างจะอารมณ์เสียคนนึงก็บอกว่าเสียเวลานานแล้วบอกให้เปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนสิทำไมถามเยอะจังเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะหลังจากนั้นจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วอีกคนนึงเมื่อโดนว่าอย่างนี้มากๆก็จะเกิดแบบงอแงงั้นก็ไม่ไป ยกเลิกกิจกรรมนี้เลยมันก็ไม่ต้องออกไปไหนกันทั้งหมดเลยอยู่ที่นี่แหละอย่างนี้เห็นไหมคะหลังจากนั้นความรุนแรงในเรื่องของการใช้คำพูดมันก็จะมีเพราะว่าต่างคนต่างอารมณ์เสียใส่กันแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเพราะคำพูดคำนี้ประโยคเดียวเองนะคะไม่ได้มีอะไรหลายอย่างเพียงแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเพราะฉะนั้นครูจะมาบอกประโยคเปลี่ยนเรื่องของการบอกให้ว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ให้เราใช้ประโยคนี้แทนนะคะว่า พอก็ใส่ชุดที่เราไม่ชอบใช่ไหมเราไม่อยากใช้คำนี้มันจะทำให้บรรยากาศมันเสียเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าอุ๊ย นึกว่าคุณหรือนึกว่าลูกจะใส่ชุดเก่งซะอีกนะเนี่ยชุดนั้นน่ะชุดที่เป็นเสื้อสีชมพูแล้วเป็นกระโปรงพิ้วๆอ่ะนึกว่าชุดนั้นเป็นชุดเก่งเวลาเราออกไปนอกบ้านนะเพราะว่าเวลาคุณแม่หรือคุณภรรยาเห็นทีไรใส่ชุดนี้ออกไปอ่ะ รู้สึกว่าเธอน่ะดูสดใสเธอใส่แล้วแบบมันเข้ากับลุค สไตล์ของเธอเลยเนี่ยการ feel ออกไปข้างนอกถ้าใส่ชุดแบบนั้นนะแบบนี้นะเธอจะดูเด่นเธอจะดูสดใสเธอจะดูแบบมั่นใจอ่ะเหมือนเป็น princess เหมือนเป็นเจ้าหญิงออกไปเห็นไหมคะ ใจจริงเราอยากให้ลูกเราเปลี่ยนไปเป็นชุดที่เราอยากให้ใส่นะคะชุดกระโปรงแต่ว่าถ้าไปบอกเขาว่าให้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ เขาจะอยากใส่ชุดนั้นไหมเขาไม่อยากใส่ละค่ะเขาอาจจะถอดชุดนี้แล้วก็ไปใส่ชุดที่แย่ที่เราไม่ชอบใช่ไหมคะหรือบางทีทะเลาะกับคุณแม่งั้นก็แม่เรื่องมากไม่ไปละรำคาญแม่ละเห็นไหมคะแม่บ่นจังเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนคำพูดว่าถ้าหนูใส่ชุดนั้นนะลูกเนี่ยชุดนั้นน่ะแม่คิดว่ามันเป็นชุดเก่งหนูซะอีกเพราะแม่เห็นหนูใส่ทีไรนะออร่าหนูออกมาเลยน่ะชุด สีชมพูกระโปรงบานๆมีลูกไม้หน่อยนึงเนี่ยหนูใส่แล้วหนูดูสวยมากเลยหนูใส่แล้วหนูสดใสมากๆเลยคุณคิดว่าคนฟังเขาจะไปเปลี่ยนไหม <laughs> เพราะว่าเขาเห็นคำยอของคุณแม่แล้วเขาบอกว่าแล้วคุณแม่ก็พูดคำว่าเอ๊ะมันเป็นชุดเก่งแต่จริงๆมันไม่ใช่ชุดเก่งแล้วนะแต่พอคุณแม่บอก หรือมันจะใช่เพราะเราใส่มันก็มันก็โอเคนะชุดนั้นน่ะ แล้วคุณแม่ก็ยังบอกอีกนะว่าอ่ะมันสวยเอ๊ะพอหันมามองชุดนี้ เอ๊ะหรือเราจะไปเปลี่ยนหลังจากนั้นพอเขาคิดได้เขาอาจจะไปเปลี่ยนหรือถ้าเขาไม่เปลี่ยนชุดอย่างที่คุณอยากได้คุณอาจจะไกด์ไปอีกหน่อยนึงก็ได้เอ๊ะหรือว่าชุดที่แม่พูดมันไม่ใช่ชุดเก่งเอ๊ะแล้วชุดเก่งหนูมันชุดไหนเหรอคะลูกแม่ว่าลองไปเปลี่ยนใส่ชุดเก่งดีไหมออกไปข้างนอกหนูก็จะดูสดใสมากกว่าเดิมมากกว่าชุดที่หนูใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะพอเราเปลี่ยนคำพูดแบบนี้คุณคิดว่าเขาจะเปลี่ยนไหมหรือเอาง่ายๆอีกกรณีหนึ่งที่เห็นบ่อยๆคือสามีบอกภรรยาใช่ไหมคะสมมติภรรยาใส่เสื้อผ้า อ่าเสื้อรัดรูปไปหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็กางเกงรัดรูปไปหน่อยคุณสามีไม่ค่อยชอบหรือว่าที่เราจะออกไปข้างนอกเราต้องไปเจอคนเยอะแต่งอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ล่อแหลมเกินไปแต่จะบอกภรรยาว่าผมไม่ชอบชุดนี้อยากให้คุณไปเปลี่ยนไม่เอาชุดนี้ทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะจะทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่างั้นลองเปลี่ยนคำพูดนี้ดีกว่านะคะว่า เอ๊ผมว่าไปข้างนอกเนาะ ใส่ชุดนี้คุณก็สวยน่ารักดีนะแต่อากาศข้างนอกมันลมหน่อย ถ้าเกิด เดินใช่ไหมคะลมพัดสบายๆถ้าใส่เสื้อผ้าที่มันพลิ้วหน่อย ที่มันทำให้เราหายใจโล่งๆ เสื้อโล่งๆกางเกงแบบ ไม่ต้องเข้ารูปมากอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายดีกว่าไหมรีแลกซ์กว่าไหมแล้วเนี่ยผมเห็นชุดนั้นของคุณวันนั้นนะ มันสวยมากเลยอะวันนั้นที่คุณใส่อะ ผมชอบมากๆเลยแล้วก็เห็นหลายๆคนชอบนะหลายๆคนชอบ ภรรยาอาจจะหันมาถามว่าตัวไหนอะไม่เห็นรู้เลยคุณอาจจะแบบบอกชุดที่คุณคิดว่าคุณอยากให้แฟนของคุณให้ภรรยาของคุณใส่อุ้ยเสื้อตัวนั้นไงครับตัวนั้นน่ะที่มันเป็นแขนประมาณ ข้อศอกอะสีเขียวสีเขียวแล้วก็ผมเห็นว่าวันนั้นคุณใส่นะกางเกงเอ้ยมันเข้ากับกางเกงตัวสีขาวนะสีขาวที่เป็นผ้าที่มันพลิ้วๆไม่เข้ารูปเท่าไหร่หรอกแต่มันเข้ากับหุ่นคุณพอดีพอดีเลยคุณคิดว่าอย่างเงี้ยคุณภรรยาฟังแล้ว เขาจะพิจารณาในการเปลี่ยนไหม ใช่ไหมคะ <laughs> ครูว่าถ้าเป็นครูครูไปเปลี่ยนเลยนะอย่างน้อยก็คือ มันก็ไม่เสียหายที่สำคัญสามีชมสามีเราชมว่าถ้าเราใส่ชุดนั้นอ่ะมันโอกว่ามันดูดีกว่าอืมหรือจะใช่ แล้ววันนี้อากาศดีด้วยเนาะเราใส่เสื้อรัดรูปกางเกงรัดรูปเวลาไปยืนเดินนั่งมันก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนเขาพูดก็ได้อย่างนี้เห็นไหมคะคุณภรรยาอาจจะไปเปลี่ยนเลยก็ได้เห็นไหมพอเราใช้คำพูดที่มันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนถ้าเราใช้คำพูดที่เหมือนการ กดดันหรือการบังคับแข็งขืนอย่างเงี้ยคนฟังก็จะ มันเป็นธรรมชาตินะจะรู้สึกแอนตี้ทันทีว่ากับคำคำนั้นน่ะไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไปถอดออกเดี๋ยวนี้ คนฟังอาจจะกอดอกความรู้สึกกอดอกคือแอนตี้เลยว่าทำไมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทำไมชุดนี้คิดดีแล้วใส่แล้วมั่นใจสุดๆเลยไม่เปลี่ยนเห็นไหมคะแต่พอเราใช้คำพูดอีกคำพูดหนึ่งว่า นึกว่าชุดนั้นนึกว่าวันนี้คุณจะใส่ชุดเก่งตัวนั้นซะอีกเพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วย location ด้วยสถานที่เราไปคุณเหมาะกับชุดนั้นมากเลยชุดเก่งของคุณอ่ะชุดนั้นน่ะชุดนั้นน่ะ ภรรยาก็จะงงชุดไหนอ่ะฉันมีชุดเก่งตั้งหลายชุดเนี่ย ผมเห็นคุณใส่วันนั้นนะชุดสีเขียวเป็นกระโปรงอืมแต่เป็นกระโปรงประมาณหัวเข่านะครับใส่แล้วแบบคุณแบบออร่ามาเต็มคุณใส่แล้วคุณแบบเหมือนมันแม้มันจะดูธรรมดาแต่คุณดูดีมากเลยเนาะวันนี้ถ้าใส่ชุดนั้นนะผมจะรู้สึกว่าผมเหมือนเป็น สุภาพบุรุษสุดซอย <laughs> เป็นผู้ชายที่โชคดีที่ได้ควงคู่คุณออกไปข้างนอกวันนี้เห็นไหมคะคำพูดของเราพอเปลี่ยนไปคนฟังก็จะรู้สึกว่า เราไม่ได้ยอนะคะแล้วมันไม่ใช่คำโกหกต้องบอกเลยมันไม่ใช่คำโกหกเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนคำจาก สิ่งที่เรามีเนาะไม่ได้พูดอะไรที่นอกนอกสิ่งที่ภรรยาไม่มีนะคะอย่างเสื้อผ้าเขามีหลายชุดแต่ถ้าเราออกไอเดียช่วยบางครั้งเขาจะรู้สึกว่าสามีใส่ใจ เปลี่ยนก็ไม่เสียหายเนาะสามีเราชอบสามีสนับสนุนนี่เขาเป็นคนบอกเองเห็นไหมคะหลังจากนั้นเขาก็จะไปเปลี่ยนชุดทันทีโดยไม่มีแอนตี้ไม่มีอคติไม่มีอะไรเลยแถมออกมาก็หน้าตาสดใสเพราะว่าสามีบอกว่าถ้าควงเราด้วยชุดเนี้ยเขาจะรู้สึกเขาภูมิใจเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็มีความเป็นนางพญาอยู่ในตัวในเรื่องของการแต่งตัวอยู่แล้วถ้าสามีบอกว่าชุดเนี้ยเขาโอเคเขาชอบมากๆคุณก็ อยากให้สามีมีความสุขอยู่แล้วคุณก็เต็มใจที่จะไปเปลี่ยนเห็นไหมคะเพียงแค่เราเปลี่ยนคำพูดนิดเดียว คนฟังก็จะรู้สึกดีกับคำพูดนั้นแม้ว่า แม้ว่าตอนแรกเราจะไม่รู้สึกว่า <laughs> เราอยากจะไปทำอะไรตามคำที่เขาบอกก็ตามแต่แต่พอฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ ฟังแล้วมันให้ความรู้สึกที่ ให้เราตัดสินใจด้วยเนาะไม่ได้บอกให้เราทำในทันทีหรือเราบังคับเราเลยเขาก็พูดให้ข้อมูลแล้วเขาก็รู้สึกดีว่าถ้าเราทำแบบนี้มันดีกว่าให้ความรู้สึกที่ดีกว่าพอเราคนฟังแล้วก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยคำพูดเปลี่ยนเนี่ยเราฟังแล้วเราก็รู้สึกอารมณ์เราก็เปลี่ยนตามด้วยนะคะ ฉะนั้นอยากจะสรุปว่าคำพูดขอแค่เราเปลี่ยนนะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนถ้าเราใช้คำพูดที่มันเป็นการบังคับ ข่มขู่ ดูถูกนะคะ สิ่งรอบข้างเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในโมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีให้ความรู้สึกที่เลวร้ายอ่าแล้วสุดท้ายอาจจะจบด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่ในขณะที่เราใช้คำพูด นะคะเปลี่ยนคำพูดแต่จุดประสงค์เดิมเพียงแค่เอ้ยเพียงแค่เราใช้คำพูด อีก ประโยคนึงใช้คำคัดสรรคำอีกคำหนึ่งมาพูดกับเขาโดยยังความตั้งใจเดิมของเราอยู่ แต่ว่าคนฟังเนี่ยเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าอืมก็โอเค ก็รู้สึก ไม่ได้อะไรนะฟังแล้วรู้สึกดีทำตามได้แล้วก็ให้ความรู้สึกว่า ในคำพูดที่เขาบอกเขาไม่ได้บอกให้เราทำแต่เขาให้เราเป็นคนตัดสินใจจากข้อมูลที่เขาให้ ในคำพูดที่เป็นในเชิงใช่ว่าเป็นในเชิง positive เป็นในคำพูดดีๆอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์แล้วก็บรรยากาศรอบข้างมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นบรรยากาศที่ดี happy มีความสุขทั้งสองฝ่ายทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเห็นไหมคะว่าคำพูดของเราใช่คำว่า มันทรงอิทธิพลกับในเรื่องของความรู้สึกมากแค่ไหนและที่สำคัญนะคะ คำพูด มันสะท้อนความคิดด้วยอันนี้คือเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดในเรื่องของคำพูด หลายๆครั้งที่เราเห็นคนที่ใช้คำพูดดีๆเป็นคำพูดที่น่ารักน่ารักหรือคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึก มันน่าฟังเราจะรู้สึกเลยว่าคนคนนั้นน่ะเขามีทัศนคติที่ดีเขาเป็นคนที่มีความคิดที่ดีเพราะคำพูดมันมาจากความคิดถ้าคำพูดดีแสดงว่าคนคนนี้มีความคิดที่ดี ตรงกันข้ามคนไหนที่มีความคิดที่ไม่ค่อยโอเคทัศนคติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะสื่อออกมาจากคำพูดว่าเขารู้สึกนึกคิดอย่างไรคำพูดมันจะหลุดใช้ว่ามันจะหลุดกลิ่นอายของความคิดที่มันไม่ดีออกมาด้วยแม้ว่าบางครั้งเขาจะใช้คำพูดที่เราฟังแล้วมันดูดีสวยหรูแต่ว่า กลิ่นอายของความคิดที่มันไม่ดีมันจะปนออกมากับคำพูดถ้าคนที่ ฟังคนอื่นพูดบ่อยๆเขาจะจับสังเกตแล้วก็จับพิรุธจากคำพูดเหล่านี้เหล่านี้ได้นะคะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยความคิดเขาอ่ะมันคิดอะไรอยู่คิดในแง่แง่ดีหรือว่าคิดในแง่ไม่ดีอยู่นั่นแหละค่ะสังเกตได้แต่ครูบอกเลยนะคะว่าการใช้คำพูดเหล่านี้มันเป็นทักษะ คือมันสามารถฝึกได้นั่นเองแม้เราจะเป็นคนที่เคยอาจจะพูดขวานผ่าซากหรือพูดอะไรที่คนอื่นไม่ค่อยมีความสุขแฮปปี้ที่ได้ยินเราพูดเราอยากจะปรับเปลี่ยนหรือสร้างทักษะการพูดที่ดีเราสามารถเปลี่ยนได้ฝึกได้ปรับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของคำพูดของเราได้ทุกครั้งแล้วก็ใช้คำว่ามันเป็นทักษะนะคะทักษะก็คือถ้าเรามีความรู้มีการฝึกฝน เราก็สามารถมี ทักษะด้านนี้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะพี่ละเวศสวัสดีค่ะพี่ก้อย ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุย ใช่ค่ะคำพูดเปลี่ยนโลก พลังของคำพูดรู้จักพูด ใช่ค่ะรู้จักพูดเพราะว่าคำพูดเนี่ยใช่ว่ามันเปลี่ยนโลกจริงๆนะคะเราจะเห็นผู้นำหลายๆประเทศเนาะคำพูดเวลาเขาปาฐกถาหรือว่าเวลาเขาพูดต่อหน้าสาธารณชนเยอะๆเราจะเห็นเลยว่าพลังของคำพูดมันมี power กับคนฟังมากแค่ไหนยิ่ง ใช้คำว่าผู้นำที่เขามี ทักษะในการพูดโน้มน้าวผู้คน ยิ่งทำให้เห็นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศ เขาสามารถ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เราจะเห็นเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้น มากมาย เปลี่ยนไปใช่ไหมคะคำพูดเหล่านี้ก็สามารถเปลี่ยนให้คน ที่เป็นคนธรรมดาน่ะกลายเป็นคนที่ มีคนรู้จักมากขึ้นจากการพูดนะคะจากการพูดนั่นเองเราจะเห็นนักพูดหลายๆท่าน เขาก็ตอนแรกท่านก็มักจะบอกว่าเป็นคนน่ะพูดไม่เก่งเป็นคนขี้อายใช่ไหมคะแต่ว่า พอ เห็นคนที่เป็นนักพูดเขาก็รู้สึกว่านักพูดเนี่ยดีจังเลย มีคนฟังเขาตั้งเยอะแล้วคำพูดของเขาอ่ะมีอิทธิพลกับผู้ฟังมากแค่ไหนหลายๆคนเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วก็พยายามสร้างทักษะของตัวเองในเรื่องของการพูดพยายามฝึกพูดแล้วก็ให้ตัวเองพูดเป็นพูดได้ใช้คำพูดที่ถูกต้องแล้วก็ สรรหาคำต่างๆที่มันเป็นในเชิงบวกนะคะมาบอกมาเล่ามาพูดคุยกับผู้คนเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนกลายเป็นที่รู้จักหลายๆคนใช้คำว่าพลิกชีวิตกับการพูดของตัวเขาเองนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูเต่าคงฝากข้อมูลดีๆเรื่องของประโยคที่เราใช้พูดเพื่อเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเราให้เป็นไปในด้านที่ดีขึ้นนะคะ คนที่ฟังอยู่เนาะวันนี้ครูเอามาบอกสามประโยคที่เราใช้อยู่ลองเอาไปปรับแล้วก็เปลี่ยนใช้กับตัวเองนะคะแล้วคุณจะเห็นว่า เพียงแค่เราเปลี่ยนคำพูดบรรยากาศรอบข้างเรามันจะเปลี่ยนไปอีกคนละเรื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเต่าคงฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าวันจันทร์นะคะเวลาเดิมสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ